โอเค รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็เฮาก็จะเอาผักใส่ครับ ไอ้ตี้มันเปื่อยยากๆ นะครับผม นี่เลย ใส่ไปเลย เหนียวนุ่มนะ อร่อย สุก โอเค สวัสดีครับ ผม Mos Channel นะครับ วันนี้เฮาก็จะมา
แก๋งแคป๋าต๋องนะครับผม
อะหยังก่อเลย เปิ้นฮ้องว่าอะหยังก่อ
กาย
นั่นนะ ป๋ากายนะ ป๋าต๋อง แล้วก็อะหยังก่อ ทอดมันเนี่ย
เออ ทอดมัน
โอ้ ทอดมันสูตรคุณเล่ครับผม 4 กิโลครับผม เหนียวเลย หนังมันนี่ต้องทอดแล้วนะ
ว้า เยียะบ่เป๋นวะ เยียะเอาอะ
เออ
แล้วแต่คน
ผ่าเลย ผ่าเลย แล้วก็ขูด โอ้โห
บ่เกยเยียะเนาะ
มันต้องเป๋นตั๋วเลย มันต้องเยียะตั้งแต่เป๋นตั๋วแล้ว
แบ่งเกิ่งเนาะ ผมขอแตะหน่อยนะ
นั่นนะแก แบนๆ แก๋งแคครับ โอ้ นี่ครับผม ขูดป๋ากายเนาะ แก๋งป๋าต๋อง เอาง่ายๆ อะ ป๋าต๋องวันนี้ ขูดยากหน่อย แช่ตู้เย็นไว้ 4 กิโลครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูครับ อ้าว มองหน้าหน่อยหนู โอเค <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดู ถ้าบ่เจื้อนะ 4 กิโลนะ นี่ครับ ตี้เฮาจะต๋ำใส่แก๋งแคเนาะ ก็มีพริก กระเทียม ข่า จะไคร้ เม็ดหอมป้อม แล้วก็นี่ครับผม กะปิ เกลือ นี่ครับผม ผักก็มีไอ้อันก็ผักละ ยอดพริก บ่าแขว้ง อันเนี้ย บ่าหน่อย บ่าหน่อยงูก็ว่างวะ เนี่ย บวบงู มะระ มะระขี้นกน่ะ ถั่ว ผักแคบ บะเขือ แล้วก็ใบปูนกครับ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะตำน้ำพริกเลยครับ นี่ครับผม ใส่ไปเลยครับ นี่ พริก กระเทียม ข่า จะไคร้ เม็ดหอมป้อมเนาะ ใส่ไปเลย ครับผม ตำเลยครับ หายากนะ ผัวเยียะกับข้าวอะ ฮะ ดีกว่านี้บ่มีตี้ไหนแล้วเนี่ยพี่เฟรม ตำเลยครับผม น้ำพริกเนาะ ข่า จะไคร้ มาแฮมบ่ดีก็เอาละ ป๋า 4 โลก่อน ทอดมันแหม ไม่แฮมไม่ดีก็พอ แก๋งแคครับ แก๋งแควันนี้ โอ้ หอมเครื่องเทศด้วย กลิ่นล้านนาออกมาเลยนะ ครับผม กะปิใส่ไปเลย นี่ ตังเหนือเขาใส่กะปิเด้อ บ่ใจ้ใส่ฮะนะ พริก 11 แก่น ป๋า 4 โลเนี่ย ดังไฟครับ อยู่กับคนดังครับวันนี้ โอ้ อันนี้ต้องทอดมันปลากรายแบบต้องใจ๊เต๋าถ่านนะครับ นี่ก็แก๋งแคเนาะ ตั้งน้ำหื้อเดือดก่อน โอเคครับ เนี่ยครับ แก๋งแคป๋าต๋องครับ มีผักเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็เป๋นน้ำพริกตี้เฮาโขลกไว้เนาะ นี่ น้ำก็เดือดแล้วครับ นี่ นี่ นะ พอนี่ น้ำพริก นี่ ใส่ไปเลย น้ำล้างครก ใส่ตวยไปเลย น้ำล้างครก ทีเด็ดอะ น้ำล้างครกนะ โอเค รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็เฮาก็จะเอาผักใส่ครับ ไอ้ตี้มันเปื่อยยากๆ นะครับผม นี่เลย ใส่ไปเลย บะเขือ ไอ้มะระ นี่ ตี้มันเปื่อยง่ายๆ ก็ใส่ทีหลังครับผม ยอดพริก ยอดหยัง บะแขว้ง ใส่ไปเลย พริกแฮงขนาด โอเค อันนี้ยอดพริก เดี๋ยวใก้จะสุก เดี๋ยวเฮาก็เอาใส่ทีหลังครับผม เนี่ยครับผม มาดูน้ำแก๋งของเฮาครับเนี่ย โอ้ โอ้ เหมาะขนาด นี่ครับผม ทอดมันปลากรายของเฮาวันนี้ 4 กิโลก่อน ใส่ไปเลยบอส ถั่ว ยำเลยอะ ฮะ นี่ เออ จ้วยกั๋น มันจะได้ลำ อันนี้ป๋าล้วนๆ บ่มีแป้งผสมนะ เอาละ โอเคครับผม ผักกะได้ตี้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่รสดีเข้าไปครับผม นี่ นี่เลยครับ หนึ่งจ๊อน นี่เลย ตามด้วยนี่ครับผม เนื้อป๋าต๋องก็คือป๋ากายอะครับ แต่ตางเหนือเขาฮ้องป๋าต๋องนะ นี่ปั้นเป๋นวงกลมเลย เป๋นลูกจิ๊นเลย นี่ ลูกชิ้น ลูกชิ้น บ่ฮู้จักอะ ลูกชิ้นไงครับ เนี่ย ใส่ไปเลย นี่ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ นี่ แก๋งแค แคป๋าต๋อง ใส่ไปเลยครับผม ผักแคบ ผักละ ยอดพริก ครับผม ใส่ไปเลย นี่ ผ่อใก้ๆ สุกแล้วครับ แจ๋ว แจ๋ว โอเค ใส่ไปเลยครับ นี่ โอ้ นี่ มานี่ มานี่ ใส่ไปเลย โอ้ หอม
หยุดครับพี่ หยุด พรุ่งนี้เข้าดึกครับ
ใส่เลย แหมอันหนึ่ง อันนี้เมนูน้องเล่นะครับ เดี๋ยวเมนูผมเด้อ เนี่ย บางยามกับเล่นะ นี่ครับผม ของแกอะ เหนียวนุ่มนะ อร่อย โอ้ หม้อนะ นี่ครับผม แก๋งแคปลาต๋องสุกแล้วเนาะ นี่ โอ้ ดู ครับผม นี่ก็เป๋นทอดมันครับ กับข้าวบ้านๆ แนวแบบบรรยากาศล้านนาครับ โอเคครับผม กับข้าวเฮาก็สุกเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย แก๋งแคปลาต๋องครับผม นี่เลยครับ ใส่ไปเลยนี่ โอ้
ทอดมัน ทอดมัน
ทอดมัน ทอดมัน นี่ จิ้ม อื้อหือ อร่อยอ่ะ คืออันนี้จะบ่ใส่แป้งเลยครับ คือแบบจะเป๋นทอดเนื้อมันปลากราย ปลากรายนะ ปลาต๋องอะ อย่างเดียวเลยครับผม อร่อย ครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กับ Mos Channel เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แซ่บมาก